เจริญพร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในวันนี้ เราก็ได้มา เข้าสู่การฟังธรรมกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการฟังธรรม ในทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นหัวใจหลัก คนเรานั้นที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาก็ต้องเข้าใจคำว่าศาสนาเสียก่อน ศาสนาจริงๆแล้วไม่ใช่หมายถึงวัตถุ ไม่ใช่โบสถ์ไม่ใช่วิหาร ไม่ใช่ศาสนาวัตถุ แต่คำว่าศาสนานั้นแปลว่าคำสั่งสอน ดังนั้นผู้ที่ ชื่อว่าจะเป็นพุทธศาสนิกชนได้ผู้นั้นจะต้องมีความ เข้าใจในเรื่องคำว่าพุทธธรรม พุทธธรรมคือคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ ไม่จำกัดว่าเป็นของพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเพราะในพระไตรปิฎกเอง ก็มีการบันทึก นะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ของพระมหาสาวกของพระสาวกต่างๆเช่นอยู่ในพระไตรปิฎกก็จะมีเถรคาถาเถรีคาถา แม้แต่เทวตาภาษิตก็มี นั้นคำใดก็ตามที่เป็นคำของท่านผู้รู้ เป็นคำสัตย์หรือเรียกว่าเป็นคำจริงคำนั้นชื่อว่าเป็น คำที่อยู่ในพระพุทธศาสนา นั้นพระพุทธศาสนานั้น เมื่อเรามอง ในปัจจุบันนั้น บางคนบางท่านอาจจะเห็นภาพข่าวต่างๆซึ่งทำให้ หลายคนอาจจะเกิดความ เสื่อมในศรัทธาเพราะว่าเราเอาศาสนา หรือเอาคำที่เรียกว่า คำว่าพุทธะนั้นไปฝากไว้ที่ตัวบุคคล ที่เรียกว่าไปฝากไว้กับสถาบันเดียวคือสถาบันสงฆ์ และเมื่อสถาบันสงฆ์เกิดกรณีที่เราเห็นในปัจจุบันบางคนอาจจะเกิดความ เสื่อมหรือความเศร้าหมองใจ ในการที่เราจะ ทำบุญก็ตามหรือเข้าวัดก็ตามอาจจะเกิดการตะขิดตะขวงใจ แต่พระพุทธเจ้านั้นพระองค์ได้ทรงตรัสว่า พระองค์ทรงฝาก พุทธศาสนาไว้ ในบริษัท ในบริษัทของพระพุทธศาสนานั่นเอง นั้นองค์กรในพุทธศาสนามีองค์กรหลักอยู่ สี่หน่วยนั่นก็คือ องค์กรภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกและอุบาสิกา ทั้งสี่เสาหลักนี้ชื่อว่า เป็นผู้รักษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อ เราเอา พุทธศาสนาไปฝากไว้ กับ บริษัทเพียงเสาเดียว ก็ทำให้เกิดความคลอนแคลนได้ ดังนั้นทางที่ดีเมื่อเราท่านทั้งหลายเกิดวิกฤตต่างๆใน ทางแห่งความเสื่อมของศรัทธานั้น เราก็หันมาร่วมกันศึกษาหาความรู้ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนากัน เช่นว่าการได้อ่านธรรมะ อ่านพระไตรปิฎก หรือแม้แต่การสวดมนต์ก็เป็นทางหนึ่งที่เข้าถึงพระศาสนาได้ บางคนอาจจะคิดว่าการสวดมนต์นั้นเป็นเรื่องงมงายไร้สาระ จริงๆแล้วการสวดมนต์นั้น ถ้าเราศึกษาความหมายของบทสวดแต่ละบทนั้น เราก็จะเข้าใจว่าในบทแต่ละบทนั้นสอนธรรมะอะไรบ้าง นะแต่ถ้าเราไป พากันสวดมนต์แต่ไม่ได้ศึกษาเอาความหมายให้รู้ถึงความหมายนั้น เราก็จะเรียกว่า สวดมนต์หรือศรัทธาแบบงมงาย นั้นศาสนาพุทธไม่ได้ศาสนาที่สอนให้เราเกิดความงมงาย แต่สอนให้เราเรียนรู้ถึงความตระหนัก ในความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายเกิดความ คลอนแคลนในศรัทธาก็หันมา ศึกษาพระไตรปิฎก อ่านพระไตรปิฎกหรือแม้แต่ปัจจุบันนี้มีการ อัดเป็นเสียงพระไตรปิฎกให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เมื่อฟังแล้วก็จะเกิดความเข้าใจเกิดความรู้และเกิดความซาบซึ้งในพระศาสนา เมื่อเกิดความซาบซึ้งในศาสนาเราก็จะเกิดความศรัทธาที่มั่นคงและจีรังนั่นคือหนึ่งศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนชีพจริงๆทรงเป็นบุคคลที่ นะ เป็นเช่นกับเราท่านทั้งหลาย นะมีร่างกายมีจิตใจเหมือนกันแต่ท่านพัฒนาตนเองและจิตใจของท่านให้หลุดพ้นจากหมู่กิเลสทั้งหลาย สองพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะที่อยู่ในพระไตรปิฎก นั่นก็เป็นคำสั่งสอนที่ทำให้เราหลุดพ้นได้จริงเอาไปปฏิบัติได้จริงๆเมื่อปฏิบัติแล้วก็ได้เห็นผลจริงๆนะเราสามารถปฏิบัติได้ทุก นะที่ทุกเวลาและ ไม่ใช่ว่าสอนให้ถึงการหลุดพ้นอย่างเดียว แม้แต่การสอนให้มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างมีความสุขเช่น ทิฏฐธรรมิกตประโยชน์หรือที่เราเรียกว่าหัวใจเศรษฐี นะที่คนโบราณท่านสอนว่าให้สวดอุอากาสะ นะแต่ถ้าเราท่องแต่อุอากาสะแล้วบอกจะเป็นเศรษฐีนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ นะดังนั้นเราต้องเข้าใจความหมายว่าอุอากาสะมาจากไหนอุอากาสะนั่นก็คืออุทานสัมปทาอารักขสัมปทากัลยาณมิตรตาสมานชีวิตตา ถ้าแปลความหมายก็คือ ขยันหา รักษาดี มีกัลยาณมิตรแล้วใช้ชีวิตให้พอเพียง นะชาติสี่ประการนี้ท่านทั้งหลายทำได้ก็ชื่อว่า เป็นผู้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในครอบครัวดังนั้น นี่คือคำสอนพื้นฐาน แม้แต่เรื่องหลักการของศีลก็เป็นหลักการพื้นฐานที่ทำให้เรา ในโลกนี้สังคมเราจะได้มีความสุขมีความสงบสุขไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้เป็น ธรรมะเบื้องต้น นะธรรมะในท่ามกลางก็คือทำให้สังคมนั้นมีความสุขและตัวเราก็เป็นผู้ที่มีความสุขก็คือการรักษาศีล เมื่อรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานของชาวบ้าน เมื่อเราอยากจะเข้าสู่ความเป็น พระอริยะก็เข้ารักษาศีลแปดคือดำเนินรอยตามพระอรหันต์ทั้งหลายนะฝึกการประพฤติตนแบบพระอรหันต์ทั้งหลายนี่คือการรักษาศีลแปด ถ้าให้ถึงซึ่งที่สุดก็คือการสงบจิตสงบใจฝึกอบรมสติปัญญาเราก็จะสามารถ รู้แจ้งแทงตลอดตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ญาติโยมทั้งหลายว่า เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนแล้วอย่าฝาก นะพระพุทธศาสนาไว้กับนะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะให้ฝากพระศาสนาไว้กับตัวเราครอบครัวของเราและ คนในประเทศชาติช่วยกันศึกษาช่วยกันหาความรู้เมื่อเราทั้งหลายมีความรู้มีความเข้าใจเราก็จะสามารถปฏิบัติได้ถูกต้อง ไม่ผิดหลักไม่ผิดทาง เราจะสามารถดำรงพุทธศาสนาให้อยู่ตลอดไปตามกาลนาน ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าตราบใดก็ตามที่ ยังมีผู้ปฏิบัติธรรมอริยสัจสี่ ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ประการตราบนั้นโลกนี้จะไม่ว่างจากพระอริยเจ้า ดังนั้นขอฝากธรรมะเล็กๆน้อยๆนี้ให้แก่ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้ นำไปเป็นข้อคิดพิจารณาและนำไปใช้เพื่อ เจริญสติปัญญาของท่านทั้งหลายให้เข้าใจในเรื่อง ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและท่านจะได้มีความสุขในการที่ท่านจะได้ทำบุญไหว้พระนะและก็รักษาศีลอย่างมีความสุขดังนั้นสุดท้ายแห่งการบรรยายธรรมนี้อาตมาภาพก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยได้ปกปักคุ้มครองรักษาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระและปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญเจริญพร